ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่สองร้อยสี่สิบหกเจอเพื่อนคนหนึ่ง ชุยหังไม่สามารถฟังได้อีกต่อไปคนด้านล่างปรบมือให้คนบนเวทีอย่างบ้าคลั่ง เขาหันหลังกลับมาและพบว่าคนเหล่านี้แต่งตัวค่อนข้างสบายและดูไม่เหมือนคนที่มีการศึกษา ดูเหมือนกับคนที่ถูกล้างสมองไปแล้ว ชุยหังมองไปทางโจอินเย่ที่อยู่ด้านข้างแล้วเอ่ยบอกพวกเราไปกันเถอะ โจอินเย่เอ่ยตอบไม่เป็นไร ฟังอีกสักพักให้เพื่อนได้เห็นหน้าหน่อยจะมากันแล้ว ชุยหังรู้สึกอายเกินกว่าจะเดินออกไปคนเดียวจึงหันกลับไปดูการแสดงด้านบนเวทีต่อ ในที่สุดโจอินเย่ก็บอกว่ากลับได้แล้วชุยหังจึงรู้สึกโล่งใจมากจากนั้นก็เดินตามออกมา เมื่อซุนซิ่งออกมาจากบ้านเขาก็เดินรีบเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่พูดอะไร ชุยหังรู้สึกว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับตัวเองไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เดินเร็วอย่างนี้ ตอนนั้นโจอินเย่พูดกับเขาว่าสุดหล่อคุณคิดยังไงกับธุรกิจเมื่อกี้นี้ ธุรกิจคืออันเมื่อกี้เหรอมันคือธุรกิจอะไรชุยหังเอ่ยถาม นายเพิ่งมาที่นี่ต้องมองไม่ออกแน่ๆฉันจะบอกความจริงให้แล้วกัน เพื่อนร่วมชั้นของนายซุนซิ่งคนนั้นกำลังทำงานนี้อยู่ที่นี่ นายเป็นนักศึกษาก็ช่วยเขาตรวจสอบหน่อยแล้วกันว่าความจริงงานนี้หาเงินได้หรือเปล่าตัดความรู้สึกในฐานะเพื่อนออกไปแล้วใช้เวลาสัก สามถึงห้า วันนายจะเข้าใจ จากนั้นก็ช่วยเขาเป็นข้อมูลอ้างอิงโจอินเย่เอ่ยบอก ดูเหมือนว่าจะมีเส้นขาดอยู่ในหัวของชุยหังแล้วที่แท้ลางสังหรณ์ของตัวเองนั้นถูกต้องพวกเขาไม่ได้ทำธุรกิจอะไรแต่พวกเขาทั้งหมดทำงานนี้ อย่างไรก็ตามเขาไม่สนใจและไม่อยากดู ทุกคนทำงานนี้กันหมดเลยเหรอชุยหังเอ่ยถาม อือทั้งหมด หัวหน้าคนนั้นเป็นหัวหน้าของพวกเธอเหรอชุยหังเอ่ยถามตามตรง โจอินเย่เอ่ยตอบตำแหน่งสูงกว่าพวกเราหน่อยแต่เขาค่อนข้างมีความสามารถ อ๋อฉันเข้าใจแล้ว ชุยหังไม่ได้พูดอะไรอีกและเงียบไปตลอดทาง สุดหล่อนายโกรธใช่ไหม เปล่า ถ้างั้นนายช่วยดูสักสองสามวันได้ไหมโจอินเย่ ดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันชุยหังไม่สามารถให้คำตอบที่แน่นอนกับเธอได้ เขาไม่อยากอยู่ในสถานที่แบบนี้อีกต่อไปแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาไม่ให้ตัวเองชาร์จโทรศัพท์เพราะว่าไม่ต้องการให้ตัวเองติดต่อกับโลกภายนอก อย่างไรก็ตามถ้าในเวลานี้ตัวเองแสดงออกว่าต่อต้านมากเกินไปเชื่อว่าพวกเขาจะต้องเตรียมป้องกันไม่ให้ตัวเองได้ติดต่อกับโลกภายนอกได้เลย หลังจากกลับมาถึงบ้านชุยหังก็ไม่ได้พูดอะไรพี่จยาต้องรู้อย่างแน่นอนว่าพวกเขาไปทำอะไร เธอมาคุยกับเขาสักพักโดยบอกว่าเธอเคยทำบริษัทแอมเวย์มาก่อนและเสียเงินไปจำนวนมาก แต่หลังจากที่มาทำงานนี้แล้วเธอถึงหาเงินได้ หลังจากที่ดูชุดของเธอแล้วชุยหังดูไม่ออกเลยว่าเธอจะสามารถหาเงินได้ ตอนนี้เขาคิดถึงหลูจื้อมากและอยากให้เขามาช่วยตัวเองออกไปจากที่นี่ หลังจากที่ทุกคนทยอยกันกลับมาก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องที่ไปฟังบรรยายตอนเช้ากับเขาเลยทุกคนดูมีความสุขมาก ทุกคนเมื่อถึงเวลาพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนเมื่อถึงเวลากินก็ต้องกินและตอนบ่ายยกถึงเวลาออกไปข้างนอกก็ต้องออกไป ชุยหังรู้สึกว่าพวกเขาดูลึกลับและไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ตอนบ่ายโจอินเย่และซุนซิ่งบอกว่าจะพาเขาไปเจอเพื่อนคนหนึ่งชุยหังคิดว่าเป็นหันไทจู ไม่คิดว่าจะกลายเป็นชายสูงอายุในชุดสูทคนนั้นที่พูดบนเวทีว่าเขาประสบความสำเร็จแค่ไหนในตอนเช้า ก่อนเข้าบ้านโจอินเย่จงใจหยิบชามไปเติมน้ำหลังจากที่เข้าบ้านไปก็ตะโกนเสียงดังสวัสดีค่ะหัวหน้า ม้านั่งอันเล็กสามอันวางอยู่ตรงหน้าหัวหน้าคนนั้นซึ่งดูเหมือนว่าจะเตรียมไว้ให้พวกเขาขณะที่ชุยหังกำลังจะนั่งลงก็เห็นโจอินเย่ยืนตัวตรงแล้วจับมือกับชายสูงอายุคนนั้นและพูดว่าสวัสดีค่ะหัวหน้าฉันมาจากหอพักหวังอิงเจียและหวังต้าเผยเป็นตัวแทนทักทายหัวหน้าค่ะ ไว้ไว้นายตัวร้ายที่รักตอนที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดเสแสร้ง สวัสดีครับทักทายหัวหน้าของพวกคุณแทนผมด้วย ขอให้หัวหน้าของพวกคุณประสบความสำเร็จเร็วๆหัวหน้าคนนั้นเอ่ยบอก หลังจากนั้นซุนซิ่งก็พูดแบบเดียวกันกับเขาอีกครั้งตอนนั้นชุยหังทำตัวไม่ถูกและไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดี ชุยหังมองไปที่พวกเขาก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างตลก เป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วที่คนนั้นคุยกับตัวเองตั้งแต่เทียนหนานไปจนถึงไหเป่ยหลังจากนั้นก็เล่าว่าก่อนหน้านี้เขาทำอะไรมาและบอกว่าแม้ว่าธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจนอกสายตาแต่สามารถทำเงินได้จริงๆอยากให้เขาได้ลองทำ ชุยหังรู้สึกพูดไม่ออกบอกไม่ถูกกับความคิดของพวกเขาแล้วเงินอยู่ที่ไหนล่ะ พวกเขาต้องเข้าเรียนแบบนี้ทุกวันและตอนบ่ายก็หาคนมาคุยด้วยเพียงแค่นี้ก็ได้เงินแล้วเหรอ แต่เขาไม่อยากพูดคำถามนี้ออกไปเพราะพวกเขาต้องมีวาทศิลป์มากมายรอเขาอยู่อย่างแน่นอน หลังจากออกมาจากบ้านของหัวหน้าคนนั้นก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาพร้อมกับน้ำชุยหังจึงเอ่ยถามพวกเขากลัวหัวหน้าหิวน้ำเหรอ ไม่ใช่นี่เป็นการแสดงความเคารพโจอินเย่เอ่ยตอบ ชุยหังไม่ได้ถามอะไรอีกโจอินเย่ยังคงพูดต่อว่าตอนที่หัวหน้าคนนี้อยู่ที่บ้านเขามีความสามารถอย่างไรมาที่นี่ตอนไหนและทำได้เร็วแค่ไหนแต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเขาอย่างไร ประมาณกี่วันชุยหังเอ่ยถาม โจอินเย่เอ่ยตอบสมองอย่างนายฉันเดาว่าต้องใช้เวลาห้าหรือหกวันในการทำความเข้าใจทั้งหมด โอ้ถ้าไม่เข้าใจล่ะ ถ้างั้นนายก็อ่านต่อไปสิโจอินเย่เอ่ยตอบ ชุยหังยิ้มถ้าหากเขาไม่เข้าใจก็ไม่ต้องออกไปเลยเหรอ คืนนี้ฉันจะชาร์จแบตเองแล้วกัน เพื่อนร่วมห้องของฉันยังรอให้ฉันตอบอยู่ใช่สิ หันไทจูก็ทำงานนี้เหรอชุยหังพูดจบก็เอ่ยถามซุนซิ่งตามตรง เขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาอยู่ที่อื่น พวกนายไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเหรอ นายทำแบบนี้แล้วเขาก็ทำอย่างอื่นเหรอชุยหังต้องการยืนยัน ถึงเวลานายก็รู้เองซุนซิ่งไม่ได้ตอบตามตรง อือฉันจะรอดูอีกสักสองสามวันแล้วกันชุยหังเอ่ยบอก ตอนกลางคืนโจอินเย่ยังคงอ้างไม่ให้มือถือคืนและชุยหังก็ไม่สามารถไปเอามือถือที่เตียงของผู้หญิงคนนั้นนอได้เขาจึงรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยหลี่จงไห่ที่อยู่ข้างๆเขายังคงคุยกับเขาเกี่ยวกับชีวิตในอุดมคติของเขาและเล่าว่าธุรกิจนี้ดีอย่างไร จากนั้นชุยหังก็หลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามพวกเขาคงไม่ต้องการปล่อยให้เขาออกไปง่ายๆดังนั้นเขาจึงแกล้งทำเป็นไปฟังบรรยายทุกวันและตอนบ่ายก็ไปพูดคุยกับหัวหน้าคนนั้น วันที่สามซุนซิ่งมาเป็นผู้บรรยายซึ่งทำให้ชุยหังรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย คนขี้เกียจคนนี้สามารถพูดเป็นเวลาสองชั่วโมงโดยที่ไม่หยุดอยู่ข้างบนนั้นได้จนทำให้เขาอยากจะปรบมือให้เลย คนที่ประสบการณ์สำเร็จในการแบ่งปันในระดับการฝึกอบรมใหญ่คนนั้นก็คือพี่จยา อย่างไรก็ตามชุยหังก็รู้ว่าทั้งหมดนี้เพื่อต้องการให้เขาดู เขายินดีที่จะให้ความร่วมมือแต่เขาไม่สามารถบอกความจริงได้ เขาเข้าใจแล้วว่าธุรกิจนี้ต้องลงทุน สองพันเก้าร้อย หลังจากนั้นต้องหาคนมาลงทุนเพิ่มและตัวเองจะได้รับค่าคอมมิชชั่นโดยที่ไม่มีสินค้า พูดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือธุรกิจขายตรงซึ่งเป็นการระดมทุนที่ผิดกฎหมาย เขาอยากได้มือถือมากและต้องการออกไปจากที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามขอแค่เขาสามารถติดต่อได้และหวังว่าเขาจะมารับตัวเองออกไปจากที่นี่ทันที ระหว่างทางกลับจากโจอินเย่เอ่ยถามนายคิดว่าวันนี้ซุนซิ่งบรรยายเป็นยังไงบ้าง ดีมากเลย ฉันเข้าใจหมดแล้ว เข้าใจแล้วเหรอ ถ้างั้นพวกเรามีความสัมพันธ์ยังไงกับบริษัท ความสัมพันธ์แบบร่วมมือกันไงพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ชุยหังเอ่ยบอก ทำไมเข้าใจว่าเป็นการร่วมมือล่ะ โจอินเย่เอ่ยถาม ชุยหังอยากตอบเธอกลับไปแค่สองคำ ฮ่าฮ่า ช่อง Ma Fang Si เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่สองร้อยสี่สิบแปดบ้าไปแล้ว ก็เข้าใจแบบนั้นแหละรอดูต่อพรุ่งนี้แล้วกัน ชุยหังเอ่ยตอบ ไม่ถูกเหรอไม่เข้าใจก็ต้องดูต่อ โจอินเย่เอ่ยตอบ ใช่สิเดี๋ยวกลับไปฉันจะไปร้านอินเทอร์เน็ตนะ ชุยหังเอ่ยบอก ซุนซิ่งไม่ได้ตอบอะไรแต่โจอินเย่เอ่ยถาม ไปร้านอินเทอร์เน็ตทำอะไรเหรอ ฉันไม่ได้ติดต่อเพื่อนร่วมห้องเลยเดี๋ยวพวกเขาจะคิดว่าฉันตายอยู่ข้างนอกไปแล้ว ชุยหังเอ่ยตอบ โจอินเย่เอ่ยถาม นายก็มีมือถือไม่ใช่เหรอ มือถืออยู่กับฉันเหรอมีแบตหรือเปล่าล่ะ ชุยหังเอ่ยถาม ซุนซิ่งเอ่ยตอบ กลับไปนายก็ไปชาร์จแบตเองแล้วกันพอเปิดเครื่องก็ติดต่อพวกเขากลับไป ความจริงสิ่งที่ชุยหังต้องการก็คือผลลัพธ์นี้ไม่มีมือถือจะทำอะไรก็ไม่สะดวกจะหนีก็หนีไม่ได้ พวกเขาน่าจะไม่กล้าปล่อยให้เขาไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตถ้าหากเขาเข้าเน็ตไปเจอเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับธุรกิจนี้คงจะไม่ใช่เรื่องดี เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้มือถือตามที่เขาต้องการจากนั้นเขาก็นำไปชาร์จแบต ช่วงนี้ไม่ว่าใครมาคุยกับเขาเขาก็จะแกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นและทำเป็นพูดคุยและหัวเราะกับพวกเขา เนื่องจากเขาต้องการออกไปจึงไม่อยากทำให้ใครสังเกตได้ไม่อย่างนั้นเขาก็ยังไม่เคยคิดว่าต้องจ่ายให้ซุนซิ่งในราคาเท่าใด เรื่องนั้นไม่จำเป็นถึงอย่างไรเขาก็ไม่ได้ควบคุมตัวเองช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับห้องดำในตำนานที่ยังมีการฉีดยาให้เคลิบเคลิ้มและสติเลอะเลือนอีกด้วย อย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้ว่ารูปแบบการดำเนินการของธุรกิจนี้เป็นการดำเนินการโดยใช้ทุนที่ผิดศีลธรรม แม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจกฎหมายที่เกี่ยวกับด้านนี้แต่เขาก็ไม่อยากทำอยู่ดี หลังจากที่ชาร์จมือถือจนแบตเต็มแล้วก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เขาเชื่อมต่อเขาทำได้เพียงเปิดเน็ตจากมือถือของตัวเองเท่านั้น ในวีแชทมีแต่คำถามของซ่งไข่ซึ่งเริ่มแรกถามว่าเขามาถึงหรือยังและทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ แต่เนื้อหาตอนท้ายในวีแชททำให้ชุยหังตกใจ ทำไมนายปิดมือถือนายไปไหนกันแน่ นายรีบตอบกลับฉันเลยนะฉันมีเรื่องด่วน อยู่ไหนรีบมาเลยนะหลูจื้อจะเป็นบ้าแล้วเบอร์นี้ของนายยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เฮ้พูดมาฉันรู้ว่านายอยากหลบหลูจื้อแต่ตอนนี้นายอยากหลบก็หลบไม่ได้แล้ว ข้อความสุดท้ายที่ซ่งไข่พิมพ์ไว้มีเพียงสี่คำ โทรกลับมาด้วย เมื่อมองดูวันที่ข้อความนี้เป็นของเมื่อวาน ไม่เพียงแต่วีแชทเท่านั้น ยังมีข้อความอีกจำนวนมากซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นเนื้อหาเดียวกันกับเมื่อวานนี้ ชุยหังรีบปิดอินเทอร์เน็ตเนื่องจากเขาไม่ได้เปิดแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไว้เมื่อสักครู่ที่เปิดไปกำลังเรียกเก็บค่าใช้จ่ายถ้าหากมือถือถูกระงับไปจะไม่สามารถติดต่อใครได้ เขาส่งข้อความถึงซ่งไข่ฉันอยู่ที่ซานตงไทอันลืมชาร์จมือถือมาสองสามวันแล้วมีอะไรเหรอ สุดหล่อคุณส่งข้อความถึงใครเหรอโจอินเย่มองมาที่เขาเมื่อเล่นเขาใช้มือถือก็รีบถามขึ้นทันที ชุยหังเอ่ยตอบเพื่อนคนหนึ่งติดต่อผมไม่ได้เขาเป็นห่วงผมก็เลยบอกว่าผมอยู่ที่ไหน ทันทีที่เขาพูดจบซ่งไข่ก็โทรเข้ามา ชุยหังมองไปที่พวกเขาจากนั้นก็ลองถามอย่างเชิงผมรับโทรศัพท์ได้ไหม ซุนซิ่งดูประหม่าเล็กน้อยโจอินเย่เอ่ยตอบได้ทำไมจะไม่ได้หลักแค่คุณรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดก็พอแล้ว ชุยหังนึกขำในใจไม่ใช่ว่าพวกเขากลัวการเปิดเผยความลับในอาชีพของพวกเขาเหรอน่าอายขนาดนี้ยังจะทำอีก เขารับสายพร้อมกับเอ่ยตอบฮัลโหลฉันเอง นายทำอะไรที่ซานตงทำไมไม่รู้จักเปิดมือถือซ่งไข่รีบเอ่ยถาม ในความประทับใจของชุยหัง ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ซ่งไข่พูดกับเขาอย่างรีบร้อน เขาเอ่ยถาม มีอะไรเหรอ ฉันไม่ได้ล้อนายเล่นนะหลูจื้อบ้าไปแล้ว เวยเวยนายตัวร้ายที่รักตอนที่สองร้อยสี่สิบเก้าทั้งหมดเพื่อนาย ชุยหังยังไม่ได้ตอบอะไรบ้าไปแล้ว หมายความว่ายังไง หลังจากที่เขาจากไปหลูจื้อยังไม่ได้สติ บ้าจริงหรือบ้าหลอกอย่ามาแกล้งผมเรื่องแบบนี้เอามาล้อเล่นไม่ได้นะ ชุยหังถามอย่างขมขื่น ซ่งไข่เอ่ยตอบด้วยความโมโหเล็กน้อย ใครจะมาล้อเล่นเรื่องแบบนี้ล่ะ เขาแยกตัวออกจากครอบครัวเพื่อนายบอกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วว่าเรื่องของพวกเขาเป็นไปไม่ได้ ก่อนหน้านี้พวกเขากำลังจะมั่นกันซึ่งสองบ้านดีใจมาก แต่ตอนนี้ทั้งสองครอบครัวเหมือนเป็นศัตรูกันไปแล้ว ชุยหังตกใจมากถ้าซ่งไข่ไม่บอกข่าวนี้กับเขาเขาต้องไม่มีทางรู้อย่างแน่นอน เป็นไปไม่ได้หรอก พวกเขามั่นกันไปแล้วไม่ใช่เหรอเจอพ่อแม่มาแล้วตั้งหลายครั้งตรุษจีนก็อยู่ด้วยกันอีกจะมาพูดว่าแยกกันแล้วได้ยังไง นายถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครล่ะคนอื่นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นายก็ยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ ซ่งไข่เอ่ยตอบ ชุยหังเอ่ยบอก ผมไปจากที่นั่นแล้วไม่ได้พูดอะไรกับเขาเลยแล้วก็ไม่ได้ให้เขาเลือกอะไรด้วยไม่น่าจะเป็นเพราะผมนะ ไม่ใช่เพราะนายเขาจะยอมรับกับครอบครัวว่าชอบนักศึกษาผู้ชายคนหนึ่งเหรอ แล้วยังวิ่งไปตามหานายที่โรงเรียนอีก ซ่งไข่เอ่ยถาม ชุยหังรู้สึกว่าถ้าตัวเองอยู่ต่อหน้าเขาตอนนี้ซ่งไข่ต้องพาเขาไปหาหลูจื้อแน่นอน จากนั้นก็ปล่อยให้หลูจื้อทำโทษตัวเองอย่างหนัก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนหลังจากที่เขาลบรายชื่อของหลูจื้อในวีแชทและออกจากเมืองนั้นไปเขาก็รู้สึกว่าตัวเองคงไม่มีโอกาสเห็นหลูจื้ออีกแล้วในชีวิตนี้ ดังนั้นรูปถ่ายในมือถือจึงเป็นที่ระลึกสุดท้ายของพวกเขา ไม่คิดว่าแค่ไม่กี่วันหลังจากที่เขาออกมาจะมีหลายสิ่งหลายเกิดขึ้นทำให้เขาไม่ได้เตรียมใจเลย เขาโง่หรือเปล่าเขาพูดไปหมดทุกอย่างแล้วคุณย่าของเขารับได้เหรอ ชุยหังเอ่ยถาม ความจริงสิ่งที่เขากังวลเป็นหลักก่อนที่เขาจะไปคือหญิงชราคนนี้ที่ไม่เคยพบกันมาก่อน ในระหว่างการสนทนาของหลูจื้อทำให้ชุยหังรู้ว่าเรื่องเขากังวลในบ้านก็หญิงชราคนนี้ เมื่อคนหนึ่งถึงวัยที่กำหนด ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่กลัวความตายแต่คนใกล้ชิดจะกลัวการตายของเธอ เมื่อกี้ฉันไม่ได้บอกไปแล้วเหรอเขาบ้าไปแล้วไม่รู้ว่านายให้เขากินอะไร เพื่อนายเขาถึงไม่สนใจอะไรทั้งนั้น โชคดีที่ครอบครัวของเขาไม่บอกให้คุณย่ารู้ไม่อย่างนั้นคนแก่ต้องขาดใจตายแน่นอน ซ่งไข่เอ่ยตอบ ชุยหังรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยแต่กลับไม่สบายใจ สุดท้ายแล้วเป็นเพราะตัวเขาเองที่ทำให้หลูจื้อเปลี่ยนจากความภูมิใจของครอบครัวเป็นโรคหัวใจแทน ดังนั้นเขาควรจะมีดีใจกับความรักที่หลูจื้อมีต่อเขาหรือควรรู้สึกละอายใจที่ทำให้หลูจื้อเป็นคนแบบนี้ ตอนนี้นายอยู่ที่ไหน ถ้าเขาหานายไม่เจออีก ไม่ได้แล้วจริงๆ ซ่งไข่เอ่ยถาม เสียงของชุยแห้งเล็กน้อยจนแทบจะไม่สามารถพูดออกไปได้ ซานตงอะแฮมซานตงไทอันติดกับห้างโลตัส ชุยหังพูดตามความทรงจำของเขาตอนที่เขามาที่นี่ พูดอย่างกับว่านายไปทำอะไรที่นั่น ซ่งไข่ยังคงถามต่อ เขากลับไม่รู้โลตัสว่ามันคือที่ไหน ชุยหังครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งเขาจำชื่อเขตของพวกเขาได้เขาจำมันได้เพราะกลัวว่าจะลืมเวลาจะเล่าให้ใครฟัง แถวไหวสู้จวีเก่าในเขตจงชีหลี่ เขาพูดที่อยู่ของพวกเขาออกมาตามตรงทุกคนต่างก็หยุดทำธุระในมือของตัวเองและมองมาด้านนี้ แต่พิจยาค่อนข้างมีประสบการณ์จึงพูดกับพวกเขาว่าจะทำอะไรก็ทำไปคนคุยโทรศัพท์พวกเธอก็ยังจะมองอีก ชุยหังยังคงคุยโทรศัพท์ต่ออย่างเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองพูดอะไรผิด เนื่องจากเขากำลังว้าวุ่นใจเรื่องของหลูจื้อ ถ้าเขารู้ว่าตัวเองอยู่ที่นี่เขาจะมาหาตัวเองเหรอ ช่อง Ma Fang Si เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่สองร้อยห้าสิบนายถูกควบคุมใช่ไหม นายจะกลับมาเองหรือจะให้หลูจื้อไปหานาย นายเลือกเอาเองเถอะซ่งไข่พูด ชุยหังลังเลเล็กน้อยจากไปด้วยตัวเองคงจะไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง ถ้าตนบอกว่าต้องการจะไปคาดว่าคนพวกนี้คงจะไม่ใช่ท่าทีแบบนี้แล้ว อย่างน้อยก็คงจะผลัดกันออกสนามจากนั้นก็พูดกับตนว่าที่นี่ดีมากแค่ไหนให้ตนดูให้ดีๆถ้าเผื่อว่ามีโอกาสจริงๆขึ้นมาล่ะ สิ่งที่เขาไม่ชอบมากที่สุดก็คือถ้าเผื่อว่าหนึ่งในหนึ่งหมื่นนั้นมีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวมันจะบังเอิญขนาดนั้นได้ยังไงที่โอกาสจะมาตกที่ตนพอดี ยิ่งไปกว่านั้นผู้คนมากมายต่างก็เฝ้ารอคอยเผื่อว่า อันนั้นถ้าอย่างนั้นจะต้องมีสักกี่หมื่นถึงจะพอใจพวกเขา เขาพูดว่าผมในตอนนี้อยู่ที่นี่มีเรื่องนิดหน่อยไม่ค่อยสะดวก มีอะไรที่ไม่สะดวก นายเพิ่งจะไปแค่ไม่กี่วันเองไม่ใช่หรอทำไมหรอโดนควบคุมแล้วซ่งไข่ถามอย่างตรงไปตรงมา ชุยหังอยากจะปรบมือให้เขามากจริงๆตนอยากจะสื่อถึงความหมายนี้จริงแต่ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ เขาพูดว่าเออประมาณนั้นมั้งเอาเป็นว่าความหมายนั้นแหละ อะไรนะ นายแม่งล้อฉันเล่นอยู่ใช่ไหมซ่งไข่คิดไม่ถึงว่าประโยคที่ตนแค่พูดออกมามั่วซั่วจะกลายเป็นจริงขึ้นมาเสียอย่างนั้น เอาเป็นว่าคุณเข้าใจนะ ทางนี้ผมยังมีเรื่องอีกนิดหน่อยไม่คุยต่อแล้วนะชุยหังว่า หลังจากพูดจบเขาก็ไม่รอให้ซ่งไข่ตอบกลับใดๆก็ตัดสายโทรศัพท์ไปเลยทันที ถ้าตนแอบบอกใบ้ขนาดนี้แล้วเขายังฟังไม่เข้าใจถ้าอย่างนั้นตนก็ไม่มีอะไรต้องพูดอีกแล้วจริงๆใครอะโจอินเย่ใส่ใจจริงๆว่าใครโทรมา ชุยหังพูดไม่ใช่ใครเป็นเพื่อนรูมเมทของฉันโทรมาถามว่าฉันอยู่ไหนทำไมถึงไม่เปิดโทรศัพท์ตลอดเลย นายเริ่มจำว่าบ้านของพวกเราพักอยู่ที่ไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ โจอินเย่ถามขึ้นอีกครั้ง ฉันเข้าเข้าออกออกแบบนี้อยู่ทุกวันอยากจำไม่ได้ก็คงไม่ได้มั้งชุยหังตอบกลับตามปกติ ตั้งแต่น้ำเสียงไปจนถึงท่าทางไม่มีอะไรที่ทำให้คนรู้สึกได้ว่ามีจุดที่ผิดแปลกไปได้ โจอินเย่ยังต้องการอยากถามอะไรต่อแต่เมื่อคิดไปคิดมาแล้วก็เหมือนจะพูดอะไรไม่ได้อีกแล้ว ชุยหังวางโทรศัพท์ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้ออย่างเป็นธรรมชาติและไม่ได้เล่นต่อก่อนจะกลับไปเล่นกับพวกเขาทุกคนต่อ โจอินเย่ออกไปข้างนอกได้สักพักเธอก็กลับมาบอกว่าหัวหน้าอยากจะเจอเขา ชุยหังครุ่นคิดว่าคงจะเป็นชายร่างอ้วนท้วมในชุดสูทที่ตนเคยเจอตอนที่มาที่นี่วันแรกคนนั้นแน่ ในสองวันที่ผ่านมาเขาไม่ได้ปรากฏตัวเลยไม่รู้ว่ากำลังยุ่งกับอะไรอยู่ นอกจากนี้ชุยหังยังรู้อีกว่าเขาชื่อหวังอิงเจีย เพราะตลอดทั้งสองวันนี้เวลาที่พวกเขาออกไปโจอินเย่กับซุนซิ่งต่างก็จะเอ่ยถึงชื่อนี้ไม่หยุด ที่แท้เขาก็พักอยู่ในห้องที่มีกระดาษแปะไว้ที่อยู่ถัดไปจากห้องครัวนี้เองดูเหมือนว่าสองวันมานี้เขาคงจะอยู่ตลอด หลังจากชุยหังเข้าห้องไปแล้วมันกลับไม่เหมือนการเข้าบ้านหัวหน้าคนอื่นๆแบบนั้นเลย ซุนซิ่งกับโจอินเย่ก็ไม่ได้เข้าไปจับไม้จับมือพวกเขาพูดเพียงแค่ว่าหัวหน้าคนหล่อของเรามาแล้ว อืมนั่งสิ พวกเราเคยเจอกันแล้วไม่ใช่หรอหวังอิงเจียกล่าว จากรอยยิ้มของเขาชุยหังเห็นถึงความเจ้าเล่ห์อยู่เต็มไปหมด นายมากี่วันแล้วหวังอิงเจียเอ่ยถาม ชุยหังครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่าสามสี่วันแล้วครับเข้าเรียนมาก็สามวันแล้ว เรียนเป็นยังไงบ้างในเมื่อชุยหังพูดตรงไปตรงมาแน่นอนว่าหวังอิงเจียก็ไม่ง่ายที่จะชักแม่น้ำทั้งห้าอีก พอได้ครับฟังแล้วสับสนงงๆนิดหน่อยในมหาลัยไม่เคยได้ยินเรื่องอะไรพวกนี้มาก่อน ผมก็ไม่ได้เรียนอันนี้ด้วย ผมเป็นคนที่ค่อนไปทางวิทยาศาสตร์มาตลอด คณิตศาสตร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรื่องนี้ซุนซิ่งเองก็รู้ชุยหังว่า หลังจากพูดจบเขาก็จงใจเหลือบไปทางซุนซิ่งด้วย ซุนซิ่งยิ้มออกมาอย่างอึดอัดโดยไม่ได้พูดอะไร ยังไม่ต้องไปพูดถึงว่าฉันเรียนเป็นยังไงหรอก รู้สึกว่าคนอย่างพวกเราเป็นยังไงหวังอิงเจียถามขึ้นอีกครั้ง ชุยหังคิดในใจว่าฉันอยากจะบอกว่าพวกนายทุกคนเป็นประสาทป่วยจิตนายจะดีใจไหม เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดกลอุบายล้วนๆดีครับทุกคนต่างมีน้ำใจโดยเฉพาะวันแรกที่เพิ่งมาวันนั้นมีคนซักถุงเท้าให้ผมด้วย ทำเอาผมรู้สึกอายจนทำตัวไม่ถูกเลยชุยหังกล่าว หวังอิงเจียยิ้มและพูดว่านี่เป็นเรื่องปกติ ตอนที่ฉันเพิ่งมาก็เป็นแบบนี้อีกอย่างคนที่เชื้อเชิญฉันมาก็คือน้องชายของฉัน ตอนนั้นก็เป็นน้องชายน้องสาวฉันที่ช่วยซักถุงเท้าให้ ตอนนั้นฉันถึงกับหน้าแดงไปเลยรู้สึกว่าเจ้าสองคนนี้จงใจจะให้ฉันออกจากตำแหน่งไม่ได้สินะ ต่อมาพอฉันเห็นหลักสูตรแล้วถึงได้รู้ว่าที่แท้เจ้าเด็กสองคนนี้ต้องการฉัน ชุยหังยิ้มรับอย่างสุภาพเขาไม่ได้สนใจเลยว่าหวังอิงเจียมาจากไหนยังไง แต่เพื่อนร่วมชั้นนายคนนี้นายคงจะรู้จักดีเลยใช่ไหมฉันได้ยินมาว่าถึงแม้เขาเรียนไม่ค่อยเก่งแต่ตอนที่พวกนายอยู่โรงเรียนมัธยมปลายก็เป็นถึงรองประธานสภานักเรียนเลยนะหวังอิงเจี๋ยพูดอย่างจงใจ ซุนซิ่งรู้สึกอับอายเล็กน้อยพลางพูดว่าหัวหน้าอย่าพูดอีกเลยครับเขาเป็นประธาน จริงหรอ นายเป็นประธานหรอหวังอิงเจี๋ยแสดงท่าทางเหมือนกับคาดไม่ถึงออกมา ชุยหังมองรอยยิ้มของเขาพลางคิดในใจว่า นี่คงจะกำลังวางยาชาติตนอยู่สินะ เพื่อให้ตนรู้สึกว่าพวกเขากำลังชื่นชมตนอยู่จากนั้นเพื่อไว้หน้าพวกเขาตนก็ต้องเต็มใจตกลงยอมอยู่ที่นี่ต่อไปโดยไม่รู้ตัว เพราะมนุษย์มักจะหลงในเกียรติอันจอมปลอมเมื่อได้ยินคนอื่นชื่นชมยกย่องตนต่างก็จะรู้สึกดีใจเป็นธรรมดา หัวหน้าคนนี้ระดับความสามารถแตกต่างจากพวกเขาจริงๆ แต่ชุยหังตัดสินใจแล้วว่าจะไปจากที่นี่ดังนั้นจึงไม่มีทางหวั่นไหวกับสิ่งเหล่านี้แน่นอน เขาเพียงแค่แสดงออกพอเป็นพิธีไปว่าสภานักเรียนมัธยมปลายก็เหมือนกับเล่นสนุกทั่วไปคนทั้งหมดก็มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้น นั่นก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของนาย ได้ยินว่านายยังเป็นนักศึกษาด้วย เรียนอะไรหรอหวังอิงเจี๋ยถามต่อ การเดินเรือ ก็คือขับเรือ อืมขับเรือหรือเข้าไปอยู่ในหน่วยงานบริหารความปลอดภัยทางทะเล นอกจากนี้ยังมีอัตราความเป็นไปได้ที่แน่นอนที่จะได้รับคัดเลือกพิเศษเข้ากองทัพด้วยชุยหังกล่าว หวังอิงเจี๋ยตบต้นขาและพูดว่าฉันละอิจฉาพวกนักศึกษาอย่างพวกนายนะ โดยเนื้อแท้แล้วฉันอยู่ในอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมนี้ลำบากมากเกินไปไม่มีวัฒนธรรมอะไร แต่เมื่อเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้แล้วมันก็ต่างออกไปไม่จำเป็นต้องใช้วุฒิการศึกษาใดๆตราบใดที่นายอยากหาเงินก็สามารถหาได้ที่แท้ที่นี่กำลังเฝ้ารอตนอยู่สินะชุยหังก็ไม่ได้คัดค้านคำพูดใดๆหลังจากสนทนากันอยู่นานชุยหังเหมือนจะได้ยินเสียงใครบางคนเคาะประตูจากด้านนอก จากนั้นก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นว่าโอ้แม่เจ้า ในที่สุดนายก็กลับมาแล้ว ชุยหังทำอะไรไม่ถูก บ้านนี้มีคนใหม่มาอีกแล้ว มีใครกลับมาแล้วหรือเปล่าพวกนายออกไปดูสิหวังอิงเจี๋ยว่า อันที่จริงเรื่องที่ควรคุยก็พูดไปพอสมควรแล้วชุยหังเป็นเหมือนก้อนสำลีที่ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ไม่ซึมซับเลย เมื่อออกมาจากห้องของหวังอิงเจี๋ยใครคนหนึ่งยืนอยู่ในห้องนั่งเล่นกำลังเอาข้าวของออกจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของตัวเองข้าวของจำพวกกล่องยาสีฟันแปรงสีฟันผ้าขนหนูและอื่นๆเมื่อเห็นชุยหังเดินออกมาเขาก็หันกลับมา ชุยหังเขาร้องเรียก ชุยหังจำได้ในทันทีเขาคือหันไทจู อย่างไรก็ตามที่ให้เขากลับมาตอนนี้ชุยหังเข้าใจแล้วว่ามันหมายความว่าอะไร ก่อนหน้านี้เขายังเคยถามซุนซิ่งว่าหันไทจูก็ทำงานนี้ด้วยใช่หรือเปล่า ซุนซิ่งยังบอกอีกว่าไม่ใช่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะโกหกอีกแล้ว เขายังเดินเข้าไปทักทายหันไทจูอย่างเป็นมิตร จากนั้นหวังอิงเจียก็เดินออกมาจากห้องและถามอย่างจงใจว่าทำไมพวกนายถึงรู้จักกันหมดเลยล่ะ หันไทจูพูดอย่างตื่นเต้นว่าพวกเราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน คนนี้เป็นอันดับหนึ่งในโรงเรียนของเรา ถ้าเป็นที่อื่นบางทีชุยหังอาจจะรู้สึกขอบคุณสำหรับคำชื่นชมของเขาแต่ที่นี่เขาไม่มีอารมณ์แบบนั้นเลยจริงๆไม่ว่าจะมาอีกกี่คนต่อให้ไปพาอาจารย์ของพวกเขามาด้วยยังไงเขาก็จะไปอยู่ดี เพราะหลูจื้อยังรอตนอยู่